เมื่อพูดถึงผักสีเขียว หลายคนอาจนึกถึงเพียงอาหารธรรมดาที่เราทานกันอยู่ทุกวัน แต่แท้จริงแล้ว ผักสีเขียวนั้นซ่อนพลังแห่งคุณค่าที่มากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ที่ร่างกายเริ่มต้องการการดูแลเป็นพิเศษ การเลือกทานผักสีเขียวให้หลากหลาย ไม่เพียงช่วยเสริมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ไปจนถึงการบำรุงสมอง และระบบย่อยอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้น หากวันนี้ คุณหรือคนที่คุณรักกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยสูงอายุ การใส่ใจเรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะเมนูผักพืชสีเขียว จึงเป็นเหมือนกรอบป้องกันโรค ที่จะช่วยให้ชีวิตยืนยาว แข็งแรง และมีความสุขได้มากขึ้น ก่อนจะไปเรียนรู้กันว่า 6 เมนูผักสีเขียวมีอะไรบ้าง ผมขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ เคล็ดลับเพื่อสุขภาพ และเรื่องราวที่มีคุณค่าแบบนี้ในทุกตอน
เมนูที่ 1 แกงเลียงผักรวมเป็นเมนูซุปไทยรสอ่อน ที่รวมเอาผักสีเขียวหลากชนิดตามฤดูกาลเข้าด้วยกัน เช่นฟักทอง หั่นเต๋า บวบ ตำลึง ผักบุ้ง ถั่วฝักยาวและเห็ด เพื่อเคี่ยวในน้ำซุปใสที่ปรุงรสด้วยกระเทียม พริกไทย และกะปิหรือน้ำปลาเล็กน้อย กลิ่นจะหอมสดชื่น รสชาติกลมกล่อม และเน้นให้ความรู้สึกเบาสบายท้องทำให้แกงเลียง เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุ เพราะกินง่าย ย่อยง่าย และเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการจากผักหลากชนิดในชามเดียวกัน ด้านสารอาหาร แกงเลียงให้ไฟเบอร์สูงจากผักหลายชนิด ซึ่งช่วยเรื่องการขับถ่ายและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี วิตามิน A จากฟักทองและผักใบเขียว ช่วยบำรุงสายตาและระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน C ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเสริมการดูดซึมธาตุเหล็ก แคลเซียมและวิตามิน K ในผักใบเขียว ช่วยสนับสนุนสุขภาพกระดูก ขณะที่โพแทสเซียมจากผัก ช่วยควบคุมความดันเลือดเมื่อบริโภคร่วมกับการลดโซเดียม นอกจากนี้ สารพฤกษเคมีหลายชนิดในผักเช่น แคโรทีนอยด์และฟลาโวนอยด์มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงมีผลเชิงบวกต่อการทำงานของสมอง เมื่อรับประทานเป็นประจำ เมื่อปรุงให้เหมาะกับผู้สูงอายุ คุณคำนึงถึงการลดโซเดียม โดยใช้น้ำสต๊อกผัก หรือน้ำซุปไก่เค็มน้อย และถ้าต้องการรสเข้มข้นแต่ลดเกลือ สามารถใช้กระเทียมคั่ว พริกไทยป่นเล็กน้อย หรือเห็ดแดก บดเพื่อเพิ่มอูมามิแทนการใส่กะปิมากๆ สำหรับผู้สูงอายุที่เคี้ยวยากหรือกลืนลำบาก ให้ต้มผักจนเปื่อยนุ่มมากขึ้น หั่นผักเป็นชิ้นเล็ก หรือบดให้ละเอียดแล้วเสิร์ฟเป็นซุปรสอ่อน เพื่อป้องกันการสำลัก และสำหรับผู้ที่ต้องการโปรตีนเพิ่ม สามารถเติมเต้าหู้นิ่ม หรือชิ้นปลานึ่งสับละเอียดลงไปก่อนยกเสิร์ฟได้ ทำให้มื้อนั้นครบทั้งผักและโปรตีนในชามเดียว มีข้อควรพิจารณาบางอย่างที่ควรพิจารณา ผักใบเขียวมีวิตามินเคสูง ซึ่งอาจมีปฏิสัมพันธ์กับยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟาริน ดังนั้นผู้ที่ใช้ยาดังกล่าว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเพิ่มปริมาณผักใบเขียวอย่างมาก สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม ควรปรึกษานักโภชนาการหรือแพทย์เพราะผักบางชนิดอาจมีโพแทสเซียมสูง และต้องปรับปริมาณ ส่วนผู้เป็นเบาหวานควรระวังปริมาณผักมีแป้งหรือสตาร์ช เช่นฟักทองในปริมาณมากมีคาร์โบไฮเดรต ให้คำนวณร่วมกับมื้ออาหารโดยรวม แนะนำให้เน้นผักใบเขียว และผักคาร์โบไฮเดรตต่ำเป็นหลัก เทคนิคการปรุงเพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการคือ ใส่ผักที่ต้องสุกนานก่อน เช่นฟักทอง ต้มให้เปื่อยแล้วจึงใส่ผักใบเขียวไว้ท้ายสุดเพียงพอ ให้สลด เพื่อรักษาสีและวิตามิน การใช้ความร้อนปานกลาง และเวลาไม่นานเกินไปจะช่วยคงคุณค่าทางอาหารไว้มากที่สุด หากต้องการเตรียมล่วงหน้า ควรเก็บแกงในตู้เย็นภายใน 2 ชั่วโมงหลังปรุง และอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทานอีกครั้ง ไม่ควรอุ่นซ้ำหลายครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการเสื่อมสภาพของอาหาร ในแง่การให้พลังงานและการจัดมื้อ แกงเลียงเหมาะเป็นหนึ่งในจานผักที่รับประทานคู่กับข้าวกล้องเล็กน้อย หรือข้าวสีนิลสำหรับผู้สูงอายุ ที่ต้องการใยอาหารและแป้งจากธัญพืชเต็มเมล็ด ควรเสิร์ฟในปริมาณพอเหมาะประมาณ 1 ถ้วยตวง เป็นไซส์ของซุปในแต่ละมื้อ และปรับเพิ่มโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้สูงอายุ เช่นการเสิร์ฟปลา เนื้อไก่ไม่ติดหนังหรือเต้าหู้ เพื่อช่วยคงมวลกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุ
เมนูที่ 2 ต้มจับฉ่ายผักกาดเขียว เป็นเมนูซุปผักรวมแบบบ้านๆ ที่ให้รสอ่อนเหมาะกับการทานประจำวัน เพราะรวมเอาผักหลากหลายชนิด ทั้งผักใบเขียว เช่นผักกาดเขียว ผักกาดขาว กะหล่ำปลี ผักบุ้ง หรือผักตามฤดูกาล รวมทั้งผักรากและเห็ดบางชนิดไว้ด้วยกัน ต้มในน้ำซุปใส หรือสต๊อกผักที่เคี่ยวนุ่มจนผักเปื่อย ทำให้ได้ทั้งความหวานจากผัก และความชุ่มชื้นของน้ำซุปรสกลมกล่อม ต้มจับฉ่ายจึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ เพราะย่อยง่าย กลืนง่าย และให้สารอาหารที่หลากหลายในชามเดียว ด้านคุณค่าทางโภชนาการ ต้มจับฉ่ายให้ใยอาหารสูงจากผักหลายชนิด ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ลดปัญหาอาการท้องผูก ซึ่งเป็นเรื่องพบบ่อยในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ผักใบเขียวให้เบต้าแคโรทีน และวิตามิน A ที่สำคัญต่อการบำรุงสายตา วิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และการดูดซึมธาตุเหล็ก แร่ธาตุอย่างโพแทสเซียม ช่วยควบคุมสมดุลของของเหลว และความดันเลือด เมื่อบริโภคร่วมกับการลดโซเดียมในอาหาร สารพฤกษเคมี หรือไฟโตนิวเทรียนต์ในผัก เช่น ฟลาโวนอยด์และคาโรทีนอยด์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ซึ่งเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจ เบาหวาน และภาวะเสื่อมของสมอง เมื่อรับประทานเป็นประจำ เมื่อปรุงให้เหมาะกับผู้สูงอายุ ควรปรับให้ผักนุ่ม และบดหรือหั่นชิ้นเล็กตามความสามารถในการเคี้ยวและกลืนของแต่ละคน ต้มผักให้เปื่อยพอดี เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงการสำลัก หากผู้สูงอายุมีปัญหาในการเคี้ยว ให้เพิ่มเต้าหู้นิ่ม หรือเนื้อปลาเนื้อนุ่มที่สับละเอียดลงไปด้วย เพื่อเพิ่มโปรตีนโดยไม่ต้องเพิ่มแรงเคี้ยว การลดปริมาณเกลือหรือวัตถุปรุงรสเค็มเป็นสิ่งสำคัญ เลี่ยงการใส่ปลาร้าหรือเนื้อเค็ม และเลือกเพิ่มรสชาติด้วยเห็ดแห้งบด กระเทียมคั่ว หัวหอมผัด หรือน้ำมะนาวเล็กน้อยแทน เพื่อรักษาระดับโซเดียมให้ต่ำ และช่วยควบคุมความดันเลือด นอกจากนี้การเติมสมุนไพรสด เช่น ผักชีหั่นฝอย ต้นหอม หรือขิงเล็กน้อยด้วย สามารถเพิ่มกลิ่น และช่วยเรื่องการย่อยโดยไม่ต้องพึ่งเกลือมาก มีข้อควรระวังด้านสุขภาพที่ควรพิจารณา ผักใบเขียวบางชนิดมีวิตามินเคสูง ซึ่งอาจมีผลต่อการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน ผู้ที่ใช้ยาดังกล่าวควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณผักใบเขียวอย่างมาก หากผู้สูงอายุมีปัญหาโรคไต หรือใช้ยากลุ่ม ACE inhibitor ARBs หรือยาขับปัสสาวะบางชนิด ควรระมัดระวังปริมาณโพแทสเซียมในอาหาร ผักบางชนิดมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง และปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนปรับเมนูให้มากๆ สำหรับผู้ที่ต้องการลดการใช้เกลือจริง ๆ ให้เลือกสต็อกผักโฮมเมดแทนก้อนน้ำซุปสำเร็จรูปที่มักมีโซเดียมสูง เทคนิคการปรุงเพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติคือ เริ่มต้มผักที่ต้องสุกนานก่อนเช่น แครอท ฟักทอง หัวไชเท้า แล้วใส่ผักใบเขียวไว้ท้ายสุดเพียงพอให้สลด ไม่ควรต้มผักใบเขียวนานเกินไป เพราะจะสูญเสียวิตามินบางชนิด และสีสวยงามของผัก เทคนิคเพิ่มรสโดยไม่เพิ่มเกลือได้แก่ การใช้เห็ดแห้งแช่น้ำบดเป็นน้ำซุป การย่างหรือคั่วกระเทียมเล็กน้อยแล้วใส่ลงไป หรือใช้หัวหอมใหญ่เคี่ยวเพื่อเพิ่มอูมามิ หากต้องการทำให้ซุปเนียนและเคี้ยวง่ายสำหรับผู้สูงอายุที่กลืนลำบาก สามารถปั่นให้เนียนแล้วกรองสักหน่อย เพื่อให้ได้ซุปครีมผักที่เนียนนุ่มและรับประทานง่าย การเก็บรักษาและความปลอดภัยของอาหารควรปฏิบัติเหมือนอาหารปรุงสุกทั่วไป คือ เก็บเข้าตู้เย็นภายใน 2 ชั่วโมงหลังปรุง แยกใส่ภาชนะปิดมิดชิด เก็บได้ประมาณ 2-3 วัน หากต้องการเก็บนานขึ้น สามารถแบ่งใส่ช่องแช่แข็งในภาชนะที่ทนความเย็นและละลายได้ง่ายประมาณ 1-2 เดือน ผลลัพธ์และเนื้อสัมผัสอาจเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อแช่แข็ง เมื่อต้องอุ่นให้ร้อนทั่วถึงก่อนเสิร์ฟ และหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำหลายครั้งเพื่อความปลอดภัยของอาหาร ในการจัดมื้อสำหรับผู้สูงอายุ ต้มจับฉ่ายเหมาะเสิร์ฟคู่กับข้าวกล้อง ข้าวต้ม หรือโจ๊กที่นุ่ม เพิ่มแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายเช่นเต้าหู้นิ่ม ปลานึ่ง หรือไก่ฉีก เพื่อช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงโดยรวม ควรแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ หลาย ๆ มื้อต่อวัน แทนการให้ปริมาณมากในมื้อเดียว และสังเกตการตอบสนอง เช่น การย่อย อาการท้องอืด หรือแสบท้อง เพื่อปรับสูตรให้เหมาะกับแต่ละบุคคล
เมนูที่ 3 ผัดคะน้าน้ำมันหอย เป็นเมนูยอดนิยมที่แทบทุกบ้านรู้จัก และมักพบในร้านอาหารตามสั่ง ด้วยรสชาติหอมมันของน้ำมันหอย ความกรอบนุ่มของคะน้าที่ผัดจนสุกกำลังดี และสีเขียวสดที่ชวนให้น่ารับประทาน แม้จะเป็นเมนูง่ายๆ แต่กลับซ่อนคุณค่าทางโภชนาการมหาศาล โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย เสริมสร้างกระดูก และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อย่างแท้จริง คะน้าเป็นผักใบเขียวที่อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K แคลเซียม ธาตุเหล็ก และใยอาหาร วิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาและเสริมภูมิคุ้มกัน วิตามิน C เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้เสื่อมสลายเร็ว ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและชะลอวัย วิตามิน K และแคลเซียม ช่วยบำรุงและรักษาความแข็งแรงของกระดูก ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุน หรือกระดูกเปราะหักง่าย นอกจากนี้ใยอาหารจากคะน้ายังส่งเสริมการทำงานของลำไส้ ลดอาการท้องผูก ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย การผัดคะน้าน้ำมันหอย มักจะใช้น้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อย กระเทียมบุบหอมๆ และซอสปรุงรสเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม แม้จะเป็นเมนูที่ดูธรรมดา แต่หากปรับสูตรให้เหมาะกับผู้สูงอายุ ก็จะกลายเป็นอาหารที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพได้ วิธีที่ควรทำคือ เลือกใช้น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อยแทนการใช้น้ำมันมากเกินไป และควรลดปริมาณน้ำมันหอยหรือซอสปรุงรสที่มีโซเดียมสูง โดยสามารถใช้ซอสเห็ดหอมแบบโซเดียมต่ำแทน หรือเติมรสชาติด้วยกระเทียมสด ขิง หรือน้ำมะนาวเล็กน้อยแทนการใส่เครื่องปรุงเค็มๆ สำหรับผู้สูงอายุที่เคี้ยวยาก ควรหั่นคะน้าเป็นชิ้นเล็กๆ และเลือกเฉพาะส่วนใบและก้านอ่อนเพราะนุ่มกว่า ไม่เหนียว เคี้ยวง่าย นอกจากนี้ยังสามารถลวกคะน้าในน้ำเดือดก่อนนำไปผัด เพื่อให้เนื้อนุ่มขึ้นและรักษาสีเขียวสดเอาไว้ หากกลืนลำบาก สามารถซอยหรือบดหยาบๆ หลังผัดเสร็จเพื่อให้รับประทานง่ายขึ้น สำหรับการเพิ่มโปรตีน อาจใส่เต้าหู้เนื้อนุ่ม เนื้อไก่ไม่ติดหนัง หรือปลาทะเลชิ้นเล็กๆ ลงไปผัดรวม เพื่อเสริมสารอาหารที่ครบถ้วนมากขึ้น และยังช่วยคงมวลกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุให้แข็งแรงอีกด้วย แม้คะน้าจะเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ แต่ก็มีข้อควรระวัง เช่น ผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรระมัดระวังการทานคะน้าในปริมาณมาก เพราะคะน้ามีวิตามินเคสูง ซึ่งอาจไปลดประสิทธิภาพของยาที่ใช้ หากเป็นผู้ป่วยโรคไตควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานในปริมาณมาก เพราะคะน้าบางส่วนมีแร่ธาตุโพแทสเซียมและแคลเซียมสูง และอาจสะสมเกินในผู้ที่ไตทำงานบกพร่อง ในแง่เทคนิคการปรุง เพื่อรักษาคุณค่าทางอาหาร ควรใช้ไฟแรงแต่ผัดในเวลาสั้นๆ ประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้คะน้ายังคงความกรอบอร่อย และเก็บวิตามินไว้ได้มากที่สุด การใส่น้ำมันมากเกินไปหรือต้มผักจนเปื่อยเกินไป จะทำให้สูญเสียวิตามินที่ละลายในน้ำ และทำให้ผักไม่น่ารับประทาน หากต้องการลดโซเดียม แต่ยังอยากได้รสกลมกล่อม สามารถใส่เห็ดหอมสดหรือแห้งลงไปผัดพร้อมคะน้าได้ จะช่วยเพิ่มรสอูมามิ โดยไม่ต้องพึ่งซอสปรุงรสมาก ผัดคะน้าน้ำมันหอย เหมาะสำหรับเป็นอาหารจานหลักคู่กับข้าวกล้อง หรือข้าวสวยร้อนๆ ได้ทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น โดยให้พลังงานที่พอดี ไม่หนักเกินไป และมีความสมดุลระหว่างโปรตีน ใยอาหารและสารอาหารสำคัญ หากเสิร์ฟคู่กับซุปอ่อนๆ หรือผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง จะยิ่งทำให้มื้ออาหารมีความสมบูรณ์มากขึ้น
เมนูที่ 4 แกงส้มผักบุ้ง ถือเป็นหนึ่งในเมนูซุปแกงที่ขึ้นชื่อของไทย มีรสชาติเปรี้ยว เค็ม หวาน กลมกล่อมในชามเดียว และที่สำคัญคือมีผักบุ้งเป็นพระเอกหลัก ซึ่งผักชนิดนี้จัดเป็นผักใบเขียวที่ผู้สูงอายุควรได้รับ เพราะนอกจากจะหาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ยังมีสารอาหารมากมายที่ช่วยบำรุงร่างกายและลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผักบุ้งเป็นผักที่มีวิตามิน A สูงมาก ซึ่งช่วยในการบำรุงสายตา ป้องกันภาวะจอประสาทตาเสื่อมที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ชะลอความแก่ และเสริมภูมิคุ้มกัน แร่ธาตุที่โดดเด่นในผักบุ้งคือธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ลดภาวะโลหิตจาง รวมถึงแคลเซียมและแมกนีเซียม ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อ ใยอาหารในผักบุ้งยังช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดี ลดอาการท้องผูก และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยอีกด้วย แกงส้มเองก็มีคุณค่าในตัว เนื่องจากใช้พริก หอมแดง กระเทียม และกะปิเป็นเครื่องแกง ซึ่งทั้งหมดนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน รสเปรี้ยวที่มักได้จากน้ำมะขามหรือน้ำมะนาว ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร กระตุ้นการหลั่งน้ำย่อย ทำให้ผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาความอยากอาหารลดลง กลับมาทานอาหารได้มากขึ้น อีกทั้งการใช้ปลาหรือกุ้งเป็นโปรตีนหลักในแกงส้ม ก็ยิ่งช่วยให้เมนูนี้สมดุลทั้งผักและโปรตีนในชามเดียว การปรุงแกงส้มผักบุ้งให้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ควรใส่ใจเรื่องรสชาติไม่ให้จัดเกินไป ลดความเค็มโดยใช้น้ำปลาให้น้อยลง หรือเลือกใช้น้ำปลาลดโซเดียมแทน และไม่ควรใส่น้ำตาลมากเกินไป หากอยากได้รสหวานกลมกล่อม ควรใช้ผักที่มีรสหวานธรรมชาติ เช่นฟักทองหั่นชิ้นเล็กใส่รวมกับผักบุ้ง จะช่วยเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการในเวลาเดียวกัน ส่วนผักบุ้งควรเลือกก้านอ่อน ใบสด และต้มเพียงพอให้นุ่มไม่เหนียว แต่ไม่ควรต้มจนเละเกินไป เพราะจะเสียคุณค่าทางอาหารไปจำนวนหนึ่ง หากผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องการเคี้ยว สามารถหั่นผักบุ้งสั้นลง หรือหั่นเฉียงเล็กๆ เพื่อให้กลืนง่ายขึ้น
ข้อควรระวังคือ ผักบุ้งมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง หากผู้สูงอายุมีปัญหาโรคไต ควรจำกัดปริมาณในการบริโภค และปรึกษาแพทย์ก่อนทานบ่อยๆ นอกจากนี้ ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดควรระวังปริมาณผักใบเขียวเช่นเดียวกับคะน้า เพราะมีวิตามินเคที่อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของยา ในแง่เทคนิคการปรุง การตำพริกแกงสดๆ จะให้กลิ่นหอมและสารอาหารมากกว่าการใช้พริกแกงสำเร็จรูป และควรใส่ผักบุ้งลงไปหลังจากน้ำแกงเดือดจัด เพื่อให้สีและรสชาติดูสดใหม่ ไม่ควรเคี่ยวผักบุ้งนานเกินไป ส่วนการเลือกโปรตีน ถ้าใช้ปลา ควรเลือกปลาที่เนื้อนมไม่มีก้างมาก เช่น ปลาทับทิม ปลานิล หรือปลาช่อน และควรนึ่งหรือต้มก่อนใส่ลงในหม้อเพื่อเลี่ยงกลิ่นคาว หากใช้กุ้ง ควรเลือกกุ้งสดตัวกลางเพื่อให้เนื้อนมเหมาะกับผู้สูงอายุ และแกงส้มผักบุ้งยังเป็นอาหารที่มีพลังงานไม่สูงมาก เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แต่ก็ยังได้โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุอย่างครบถ้วน สามารถทานคู่กับข้าวกล้อง ข้าวสวยร้อนๆ หรือแม้แต่ข้าวต้มก็ได้ ทำให้เป็นเมนูที่กินง่าย เบาสบายท้อง แต่ก็มีคุณประโยชน์ครบถ้วน
เมนูที่ 5 ยำถั่วพู ยำถั่วพูถือเป็นอีกหนึ่งเมนูผักสีเขียวที่ทั้งอร่อย ครบรส และอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ทางโภชนาการ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และไม่หนักจนเกินไป ถั่วพูเป็นผักที่มีใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ อีกทั้งใยอาหารยังมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดที่มักเป็นภัยเงียบในวัยเกษียณ นอกจากนี้ถั่วพูยังเป็นแหล่งของโปรตีนจากพืช วิตามินซี วิตามิน A และแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียมและฟอสฟอรัส ที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน เมื่อถั่วพูถูกนำมาทำเป็นยำ จะได้รับความหลากหลายของสารอาหารเพิ่มขึ้น เพราะในเมนูยำถั่วพูมักใส่ส่วนผสมอื่นๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มที่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูง และโคลีนที่ช่วยบำรุงสมอง หอมแดงทอดที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ น้ำมะนาวที่ให้วิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกัน และถั่วลิสงคั่วที่ให้กรดไขมันดีช่วยลดการอักเสบในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยบำรุงสมองและหัวใจ การกินยำถั่วพูจึงไม่ใช่เพียงการรับประทานผักสีเขียวเท่านั้น แต่เป็นการเติมเต็มร่างกายด้วยสารอาหารครบถ้วนในหนึ่งจาน ในด้านการป้องกันโรค ยำถั่วพูสามารถช่วยต้านมะเร็งได้ เนื่องจากถั่วพูมีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ ที่สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดเซลล์ผิดปกติ นอกจากนี้ยังช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ลดการเกิดริ้วรอย และทำให้ผิวพรรณสดใสสำหรับผู้สูงอายุที่ยังอยากดูอ่อนกว่าวัย ยิ่งไปกว่านั้น การรับประทานยำถั่วพูที่มีรสจัดจ้านพอประมาณ ยังช่วยกระตุ้นการอยากอาหารให้ผู้สูงอายุที่มักเบื่ออาหาร ได้เพลิดเพลินกับรสชาติที่หลากหลายมากขึ้น ดังนั้น ยำถั่วพูไม่เพียงแต่เป็นเมนูที่มีสีสันสวยงาม รสชาติอร่อย และทานง่ายเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และยังทำให้มื้ออาหารแต่ละวันไม่น่าเบื่ออีกด้วย
เมนูที่ 6 ซุปผักโขม ซุปผักโขมเป็นเมนูที่ทั้งนุ่มละมุนในปาก และเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นซุปใสแบบไทยๆ หรือซุปครีมผักโขมแบบตะวันตก จุดเด่นคือผักโขมให้เนื้อสัมผัสนุ่มเมื่อปรุงสุก และเมื่อปั่นจะได้ซุปเนียนที่กลืนง่าย เหมาะกับคนที่เคี้ยวหรือกลืนลำบาก เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีในการเพิ่มปริมาณผักสีเขียวในมื้ออาหาร โดยไม่ทำให้รู้สึกหนักท้อง ในแง่โภชนาการ ผักโขมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ เช่น วิตามิน K ที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือด และบำรุงกระดูก โฟเลตหรือวิตามิน B9 ที่สำคัญต่อการสร้างเซลล์และการทำงานของสมอง วิตามิน A เบต้าแคโรทีน และลูทีนซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องดวงตา และลดความเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อม ใยอาหารช่วยระบบขับถ่ายและควบคุมน้ำตาลในเลือด แร่ธาตุอย่างเหล็กและแมกนีเซียม ก็พบในปริมาณที่น่าสนใจสำหรับการบำรุงเลือดและกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ผักโขมยังมีสารพฤกษเคมีที่ช่วยต้านการอักเสบ และมีผลดีต่อสุขภาพหัวใจเมื่อรับประทานเป็นประจำ เมื่อต้องการทำให้ซุปผักโขมเหมาะกับผู้สูงอายุ ให้คำนึงถึงหลายจุดเพื่อเพิ่มคุณค่าและความปลอดภัย เริ่มจากการเลือกวัตถุดิบ ใช้น้ำสต๊อกผักหรือน้ำสต๊อกไก่เค็มน้อยเป็นฐาน หากต้องการซุปครีม ให้เลือกนมพร่องมันเนย หรือนมถั่วเหลือง เพื่อลดไขมันอิ่มตัว และหากต้องการเพิ่มความข้นโดยไม่ใช้ครีมมาก อาจใส่มันฝรั่งน้อยๆ หรือน้ำเต้าหู้บดเล็กน้อย แล้วปั่นรวมเพื่อได้เนื้อซุปที่หนาและเนียน โดยไม่เพิ่มไขมันมากเกินไปสำหรับโปรตีนให้เติมเต้าหู้นิ่มชิ้นเล็ก ไก่ฉีก หรือปลานึ่งสับละเอียดลงไปก่อนเสิร์ฟ เพื่อให้มื้ออาหารมีความสมดุล และช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุ เทคนิคการปรุงที่แนะนำคือ ลวกผักโขมสั้นๆก่อน หรือว่าผัดน้ำมันเล็กน้อยกับกระเทียม แล้วใส่ลงในหม้อน้ำซุปที่อุ่นไว้เพียงพอ เพื่อรักษาสีและวิตามินบางชนิด หากทำซุปครีม ให้ต้มผักและวัตถุดิบอื่นจนเปื่อย แล้วปั่นจนเนียน การปั่นช่วยให้ซุปกลืนง่าย และเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาการเคี้ยวหรือกลืนสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กจากผัก หรือเหล็กชนิดไม่ฮีม ให้บีบน้ำมะนาวเล็กน้อยตอนเสิร์ฟ เพราะวิตามินซีช่วยเพิ่มการดูดซึมเหล็ก นอกจากนี้การใส่สมุนไพรอย่างไทม์หรือผักชีฝรั่งเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มกลิ่น และทำให้ผู้สูงอายุมีกำลังใจจะทานอาหารมากขึ้น มีข้อควรระวังสำคัญที่ต้องรู้เกี่ยวกับผักโขม ได้แก่ปริมาณออกซาเลตที่ค่อนข้างสูง ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของนิ่วในไตในคนบางกลุ่ม การล้างผักให้สะอาด และการลวกแล้วทิ้งน้ำลวกช่วยลดปริมาณออกซาเลตได้บ้าง หากผู้สูงอายุมีประวัตินิ่วในไต หรือโรคไต ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนรับประทานบ่อยๆ อีกเรื่องคือ ผักโขมมีวิตามินเคค่อนข้างสูง ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นวาฟาริน ควรรักษาระดับการบริโภคผักใบเขียวให้คงที่ และปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเมนูอาหารอย่างมาก หากผู้สูงอายุมีภาวะไต หรือได้รับยาที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม ควรตรวจสอบปริมาณโพแทสเซียมในอาหารโดยผู้เชี่ยวชาญด้วย การเก็บรักษาและการเสิร์ฟ ซุปผักโขมที่ปรุงเสร็จแล้วควรเย็นลง และเก็บในตู้เย็นไว้ใน 2 ชั่วโมง แยกเก็บในภาชนะปิดมิดชิด และบริโภคภายใน 2-3 วัน หากเป็นซุปครีมที่ใช้นมสดหรือครีม ควรระวังการแช่แข็ง เพราะอาจจะแยกชั้นเมื่อเหตุแช่แข็ง หากต้องการเก็บนาน แนะนำเก็บส่วนที่เป็นซุปเปล่า แล้วเติมนมสดหรือครีม ตอนอุ่นก่อนเสิร์ฟ เพื่อรักษารสและเนื้อสัมผัส เมื่ออุ่นให้ร้อนทั่วถึง และหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำหลายครั้ง เพื่อความปลอดภัยของอาหาร การจัดมื้อ ซุปผักโขมเป็นตัวเลือกที่ดี เป็นจานเริ่มต้นหรือเป็นจานหลักสำหรับผู้สูงอายุ เสิร์ฟคู่กับขนมปังโฮลวีตปิ้งหนึ่งแผ่น ข้าวกล้องน้อยๆ หรือไข่ต้ม เพื่อเพิ่มโปรตีนและพลังงาน ให้ปริมาณพอเหมาะ เช่น ปริมาณซุปประมาณ 1 ถ้วยตวงเป็นขนาดมาตรฐานต่อมื้อ และปรับตามความต้องการพลังงานของแต่ละคน อย่าลืมสังเกตอาการหลังรับประทาน เช่น การย่อยหรืออาการแพ้ เพื่อปรับสูตรให้เหมาะสมมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ วันนี้เราได้รู้จัก 6 เมนูผักสีเขียวที่เหมาะกับผู้สูงอายุ เมนูง่ายๆ ที่ทำได้จริง ช่วยบำรุงร่างกาย ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง และทำให้มื้ออาหารของคนที่คุณรักน่าทานขึ้น หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับเคล็ดลับเมนูสุขภาพแบบง่ายๆ ในคลิปต่อไป ถ้าต้องการสูตรละเอียดเป็นขั้นตอนสำหรับเมนูไหน บอกมาได้เลยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ